ก็สวัสดีทุกคนที่กำลังกักตัวหลบไวรัสอยู่ด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมา spoil หนังเก่าหนังสั้นเรื่องหนึ่งให้ทุกคนฟังครับ เชื่อว่าถ้าหากเป็นเด็กรุ่นเก่านะจะเคยดูกันหลายคนครับ เป็นเรื่องราวของผีช้อน Ginosaji ที่เคยโด่งดังมากๆนั่นเอง ซึ่งวันนี้นะครับผมก็จะมา spoil บวกสรุปให้ฟัง 2 ตอนหลักนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเนี่ยก็ไปฟังกันได้เลยครับ เปิดมาที่ฉากแรกนะครับชายคนนี้มีชื่อว่าแจ็คครับเป็นพระเอกของเรื่องนี้นะครับเขากำลังเดินบนถนนอย่างสบายใจนะแต่อยู่ดีๆก็มีชายคนหนึ่งเนี่ยถือช้อนมาตีเขาครับซึ่งก็คือผีช้อน Ginosaji นั่นเองผีช้อนเนี่ยตามแจ็คไปทุกที่ตามไปยันบ้านครับก็คือเอาช้อนตีเขาเรื่อยๆถึงมันจะไม่เจ็บแต่มันก็ทำให้รำคาญและขาดความเป็นส่วนตัวอย่างมากนะครับแจ็คเนี่ยพยายามจะโทรหาตำรวจแต่พอบอกตำรวจว่าไอ้คนที่มาก่อกวนผมเนี่ยมันใช้ช้อนตีผมเนี่ยตำรวจก็ไม่เชื่อแล้วก็ตัดสายไปครับหนำซ้ำไอ้ผีช้อนเนี่ยยังจะพยายามตัดสายโทรศัพท์ตอนที่ไอ้แจ็คกำลังโทรคุยกับตำรวจอีกนะครับโดยการใช้ช้อนเนี่ยหั่นหั่นหั่นเข้าไปที่สายไฟคือมึงไปหยิบกรรไกรมาตัดชึบเดียวก็ขาดแล้วไอ้สัสหนังได้เล่าเรื่องต่อนะครับว่าผีช้อนเนี่ยตามตีแจ็คไปทุกที่เลยครับจนตอนนี้นะครับแจ็คเริ่มมีอาการกลัวช้อนแล้วครับเห็นใครเห็นเพื่อนหรือว่าแฟนเนี่ยถือช้อนมาก็กลัวครับหลอนแจ็คโดนตีเข้าบ่อยๆจนต้องไปหาหมอครับซึ่งหมอก็บอกว่ามันก็เป็นเพียงแค่รอยช้ำทายาแป๊บเดียวก็หายแล้วแต่ว่ารอยช้ำมันก็เต็มตัวแจ็คเลยนะครับเพราะผีช้อนเนี่ยตีทั้งวันทั้งคืนและยังตามไปทุกที่ครับแจ็คพยายามจะถ่ายรูปเพื่อเอาหลักฐานไปให้ตำรวจดูนะครับแต่ครั้นพอจะถ่ายรูปด้วยกล้องเนี่ยพอมาดูภาพปรากฏว่าถ่ายไม่ติดผีช้อนครับจนกระทั่งวันหนึ่งในห้องครัวนะครับแจ็คเริ่มทนไม่ไหวครับหยิบมีดมาแทงเข้าไปที่คอผีช้อนแต่ผีช้อนเนี่ยไม่ได้มีท่าทีเจ็บหรือว่าจะตายเลยนะครับหนำซ้ำเนี่ยยังหยิบมีดที่คอตัวเองเนี่ยดึงออกมาแล้วก็โยนมีดทิ้งแล้วใช้ช้อนตีแจ็คต่อครับสรุปคือไอ้ผีตัวนี้จะไม่ใช้มีดใช้ปืนใช้อะไรเลยครับจะใช้แต่ช้อนอย่างเดียวเป็นเอกลักษณ์ซึ่งในวันนั้นเองมาทำให้แจ็คเนี่ยได้เห็นรอยสักตรงข้อมือของผี Ginosaji ครับแจ็คเนี่ยออกเดินทางตามหาคนที่น่าจะรู้ครับจนกระทั่งเขาได้ไปพบกับหมอดูคนหนึ่งที่หน้าตาดูเหมือนจะขาดสารอาหารและวิตามินหลายชนิดนะครับแต่ว่าหมอดูคนนี้ก็ไม่ได้ช่วยอะไรแจ็คได้แต่อย่างใดครับหมอดูบอกแต่เพียงว่ามันจะตามมึงไปทุกที่จนกว่ามึงจะตายสรุปคือหมอดูช่วยอะไรไม่ได้และยังไล่พี่แจ็คกูไปตายอีกนะครับหนังเล่าเรื่องให้เราดูต่อนะครับว่า Ginosaji ตามแจ็คไปทุกที่จริงๆแจ็คเนี่ยจะวิ่งไปอียิปต์วิ่งไปส้นตีนไหนแม่งก็ตามไปทุกที่ไม่ว่าจะเป็นอียิปต์อเมริกาขั้วโลกเหนือที่หนาวจนช้อนแม่งมีน้ำแข็งมาเกาะหรือแม้แต่ดำลงไปในน้ำแม่งก็ยังดำตามลงมาตีในน้ำอีกครับแจ็คเริ่มทนไม่ไหวแล้วครับเขาหยิบเลื่อยออกมาเพื่อที่จะต่อสู้กับผีช้อนครับเลื่อยไฟฟ้าเนี่ยแต่ครั้งนี้ปรากฏว่าผีช้อนแม่งขว้างช้อนได้ซะงั้นไอ้สัตว์ซึ่งก็ทำให้ช้อนเนี่ยโดนมือแจ็คและเลื่อยพลาดมาบาดไข่ตัวเองครับหลังจากที่แจ็คเนี่ยรักษาตัวที่โรงพยาบาลจากที่ไข่หายเสร็จเนี่ยแจ็คแค้นมากครับต่างพกอาวุธทุกชนิดเลยนะเพื่อที่จะออกไปลองกับผีช้อนแต่ก็ไม่มีอาวุธชนิดไหนเนี่ยที่สามารถต่อกรกับผีช้อนได้เลยครับคือไม่ว่ามันจะโดนยิงโดนระเบิดอะไรแม่งก็ไม่ตายอ่ะเดินชิวๆเลยทำให้แจ็คเนี่ยต้องยอมรับชะตากรรมแล้วก็โดนผีช้อนตีไปเรื่อยๆจนกระทั่งแจ็คเนี่ยหมดสภาพครับจนกระทั่งวันหนึ่งเนี่ย ช้อนได้หักจนได้ครับแจ็คดีใจมากๆครับช้อนมึงหักแล้วมึงไม่มีช้อนตีกูแล้วเด็กกูคงจะรอดแล้วมั้งปรากฏว่าผีช้อนได้รูดเสื้อแล้วก็เปิดเสื้อคลุมเขาออกมาทำให้เราเห็นว่าข้างในเสื้อคลุมนะมีช้อนอยู่เป็นร้อยๆอันอย่างกับบ้านมึงขายช้อนนะแล้วก็เป็นอันจบตอนแรกของผีช้อนครับซึ่งก็หมายความว่าแจ็คต้องโดนตีต่อไปเรื่อยๆนั่นเองครับต่อมามาสรุปตอนที่2ต่อกันเลยครับหลังจากตอนแรกที่แจ็คพยายามหาวิธีอย่างมากมายแต่ก็ไม่ประสบผลสำเร็จสักวิธีนะแจ็คได้โพสต์ลงในอินเทอร์เน็ตครับแล้วก็มีคนมาเม้นตอบอย่างมากมายมหาศาลครับวิธีแตกต่างกันออกไป แจ็คจึงจะได้ลองทำตามนะครับซึ่งวิธีแรกเนี่ยที่มีคนมาเม้นก็คือให้เตะไปที่ไข่ผีช้อนซะเผื่อมันจะจุกแจ็คได้ลองทำตามครับวันนั้นเขาได้รอจนกว่าผีช้อนเนี่ยมันจะอ้าขาแต่ว่าผีช้อนมันยืนแบบเนี้ยแจ็ครอจังหวะจนกระทั่งผีช้อนอ้าขาแล้วก็เตะเข้าไปปรากฏว่ามันหนีบกลับที่เดิมพอดีครับคือมันยืนเหมือนเดิมพอดีอะหนีบขาแจ็คพอแจ็คดึงขาออกมาเนี่ยปรากฏว่าขาเนี่ยมีไส้เดือนติดเต็มมาด้วยเยอะมากครับน่าเกลียดมากในเมื่อวิธีแรกไม่ได้ผลนะแจ็คได้ดูคอมเมนต์วิธีต่อไปครับคอมเมนต์ต่อไปนั่นคือก็กอดมันดีเผื่อมันจะต้องการความรักไงแจ็คเนี่ยลังเลอยู่นานครับจะให้กูมากอดไอ้เหี้ยนี่เหรอแต่สุดท้ายเนี่ยเขาก็ลองทำตามดูครับแต่แจ็คเนี่ยไม่ได้กอดแบบปกตินะเพราะกอดไม่ลงแจ็คเนี่ยกอดแบบเอาอาวุธแหลมๆมาใส่ด้านหลังตรงมือเขาเต็มเลยคือกอดทีมึงเจ็บแน่นอนนะแต่ปรากฏว่าพอจังหวะที่แจ็คกำลังจะกอดเนี่ยผีช้อนมุดตัวหลบทันครับทำให้แจ็คเนี่ยกลายเป็นกอดตัวเองอย่างเงี้ยซะงั้นเลยหนามก็ทิ่มตัวเขาของมีคมเนี่ยทิ่มตัวเองล้วนๆในเมื่อกอดก็ไม่ได้ผลน่ะแจ็คก็เลยอ่านวิธีต่อไปครับวิธีต่อไปเนี่ยเขียนว่าเอ้ามึงใส่ชุดเกราะมึงก็ไม่เจ็บแล้วแค่ช้อนเองแจ็คได้ลองทำตามสิครับแต่เขาก็ไม่ได้เอาชุดเกราะมาใส่นะเขาเพียงแต่ใส่เสื้อหนาๆหลายๆชั้นเพื่อที่มันจะตีแล้วจะได้ไม่เจ็บไงส่วนตรงที่หัวเนี่ยเขาใส่หมวกกันน็อกครับซึ่งได้ผลครับผีช้อน Ginosaji เนี่ยตีแจ็คแจ็คไม่เจ็บครับแต่มันไม่ได้ตีตรงเสื้อที่นุ่มๆนะมันตีแต่ตรงหัวตรงที่แจ็คใส่หมวกกันน็อกอยู่ซึ่งแน่นอนครับว่าโดนตีนานๆเข้าเป็นชั่วโมงเป็นวันนะเมื่อตีโดนหมวกกันน็อกมันก็ทำให้เกิดเสียงในหัวใช่ไหมล่ะครับทำให้แจ็คเนี่ยเริ่มหนวกหูมากๆครับครั้นจะพอหาที่อุดหูมาใส่เนี่ยก็ใส่ไม่ได้โดนตีกวนตีนจนกระทั่งแจ็คเริ่มทนไม่ไหวครับที่แม่งตีแต่หัวไอ้สัตว์กูสาใส่เสื้อมานุ่มๆมึงตีแต่หมวกกันน็อกแข็งๆเสียงดังเต็มหูแล้วเนี่ยแจ็คก็เลยถอดเสื้อแม่งเลยครับแล้วก็บอกอ้าวกูถอดเสื้อแล้วมึงตีตัวกูดิจะตีหัวกูทำไมเนี่ยตีตัวกูเลยแต่ผีช้อนก็ไม่ฟังครับตีแต่หัวแม่งจน2สัปดาห์ตีแต่หัวอย่างนั้นนะ2สัปดาห์ต่อมาแจ็คที่โดนตีแต่หัวเนี่ยโอ้โหเฮียโดนตีแต่หัวเสียงแม่งก็ดังอยู่ในหมวกกันน็อกนั่นแหละแจ็คก็ทนไม่ไหวครับถอดหมวกกันน็อกเพื่อที่จะหายใจประมาณว่าแบบมึงตีกูก็ได้อย่าตีหมวกกันน็อกเลยสัตว์แต่ปรากฏว่าผีช้อน Ginosaji นะแม่งหยิบหมวกกันน็อกมาใส่คืนให้แจ็คซะงั้นเลยครับเสร็จแล้วก็ตีหมวกกันน็อกต่อและแน่นอนครับว่าวิธีนี้ไม่ได้ผลก็อ่านคอมเมนต์ต่อไปสิครับวิธีต่อไปก็คือทำไมไม่ใช้แม่เหล็กใหญ่ๆแรงๆมาดูดช้อนออกไปอะช้อนมันก็เป็นเหล็กนี่แน่นอนครับว่าแจ็คลองทำตามแจ็คไปที่ศูนย์แบบบริษัทโรงงานอะไรสักอย่างแห่งหนึ่งที่ใหญ่ๆนะแจ็คเข้าไปในส่วนที่มีคำเตือนว่ามีแม่เหล็กแรงสูงอย่าพกแม่เหล็กเข้ามาในบริเวณนี้และเมื่อผีช้อนตามเข้ามาแน่นอนครับว่ามันได้ผลช้อนของผีช้อนเนี่ยโดนดูดไปติดกับพวกเครื่องแม่เหล็กนะครับหนำซ้ำทุกคนจำได้ไหมครับว่าผีช้อนเนี่ยมันมีช้อนอยู่ที่เสื้อซึ่งก็ทำให้ตัวของผีช้อนเนี่ยโดนดูดไปครับไม่สามารถเข้าใกล้แจ็คได้เพราะแม่เหล็กมันแรงเกินแจ็คสะใจมากครับเข้ามาดิไอสัตว์มึงเข้ามาได้มึงก็เข้ามาแจ็คท้าทายอย่างดุเดือดแต่ปรากฏว่าผีช้อนเนี่ยมันหยิบช้อนไม้ขึ้นมาซะงั้นเลยครับและแน่นอนครับว่าช้อนไม้เนี่ยไม่ถูกแม่เหล็กดูดแน่นอนเพราะมันเป็นไม้สรุปแล้ววิธีนี้ไม่ได้ผลแจ็คโดนชะตากรรมแบบเดิมแค่เปลี่ยนจากช้อนเหล็กเป็นช้อนไม้แข็งเหมือนเดิมและเมื่อวิธีนี้ก็ยังไม่ได้ผลอีกก็เลยต้องอ่านคอมเมนต์หาวิธีใหม่และวิธีสุดท้ายที่แจ็คจะลองครับมีคนมาเมนว่าแบบมึงก็ไม่เอาช้อนตีกับมันเลยวะแน่นอนครับว่าแจ็คทำตามและลองถือช้อนเพื่อที่จะไปต่อสู้กับผีช้อนด้วยกันเองดูแจ็คจัดการเปิด ulti วิ่งโซโล่ใส่เลยครับจังหวะนี้แต่แน่นอนครับว่าประสบการณ์การใช้อาวุธช้อนของเขาเนี่ยไม่เท่าผีช้อนครับทำให้แจ็คเนี่ยพ่ายแพ้ไปอย่างราบคาบนั่นเองครับหนำซ้ำไอ้ผีช้อนเนี่ยยังเอาช้อนที่แจ็คเอามาสู้กับมันน่ะ ถือเป็นอาวุธอีกชิ้นด้วยครับแจ็คโกรธมากพร้อมกระด่าไอ้คนที่มาเม้นบอกให้ลองเอาช้อนมาสู้กันในใจครับด่าประมาณว่าแบบเป็นไงล่ะไอสัตว์กูโดนช้อนตัวเองตีแล้วเนี่ยมึงหลอกกูก็เป็นการจบแล้วนะครับกับการ spoil และสรุปหนังผีช้อนทั้ง2ตอนซึ่งในหนังเนี่ยสรุปก็คือแจ็คแม่งโดนตีต่อไปเรื่อยๆไม่มีวันหยุดอ่ะไม่มีอะไรที่มาหยุดผีช้อนได้ก็เป็นการจบจริงๆแล้วครับกับการ spoil และสรุปหนังเรื่องผีช้อน Ginosaji ครับซึ่งมันก็เป็นหนังสั้นๆที่ดังมากๆในสมัยก่อนนะครับแนะนำให้ลองไปหาดูกันได้ครับสำหรับวันนี้ผมก็ขออนุญาตลาไปด้วยแฟนอาร์ตที่เพื่อนๆพ่อแม่พี่น้องเนี่ยส่งมาในแฟนเพจผมด้วยนะครับอย่าลืมไปกดไลค์แฟนเพจและเข้ามาพูดคุยกันด้วยนะครับไปละลงแรงละแรงเพิ่งรี